こんにちは สวัสดีค่ะ Haruka มาแล้วค่ะ วันนี้ Haruka จะมาเล่าเรื่อง omotenashi ให้เพื่อนๆฟังกันต่อนะ omotenashi นั้นคือการให้เกียรติบุคคลอื่นสำหรับคนญี่ปุ่นนั้นนับว่าเป็นมารยาทที่สำคัญมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นการบริการที่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ระหว่างผู้ให้บริการกับผู้รับบริการ เป็นสิ่งสำคัญในการบริการของชาวญี่ปุ่น หรือที่เรารู้จักกันดี นั่นก็คือวัฒนธรรมการต้อนรับแขกแบบ omotenashi แต่เอ๊ะแล้วทำยังไงถึงจะเป็นการให้เกียรติลูกค้านะ สงสัยกันใช่ไหมล่ะ Haruka มีคำตอบค่ะ ไปฟังกันเลย 1. พูดจาด้วยคำสุภาพ 2. กล่าวทักทายด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม 3. ไม่ทำตัวสนิทสนมกับแขก แม้แขกคนนั้นจะมีความสนิทสนมกับเรา 4. แต่งกายสุภาพ 5. กล่าวขอบคุณและขอโทษด้วยความสุภาพ ฟังดูแล้วเพื่อนๆยังงงๆอยู่ใช่ไหมคะ EP หน้า Haruka มี Study Case มาเล่าให้ฟังค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ Haruka ก็ขอตัวไปก่อนนะ มาตานี้